สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำกันนะคะ วันนี้เราจะมาหาต้นฟ้าทลายโจรกันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราต้องทานสมุนไพรกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้เยอะไหม มาช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ นี่พอได้มาแล้วเราก็จะตัดรากที่มันเป็นดินออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างกันค่ะ ช่วยกันค่ะ
นี่ ไฟหลอดนี่จับลูกเอ้ยจะทายลูกเร็ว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 น้ำแดงที่เรากล้องนี่นี่นี่กล้องนี่ตัวนี้ตัวไม่ อัน ว่ะ เออ ไม่ตีแน่มันจ้างรีวิวด้วย
มันมากอะ
อย่างนี้
นี่คือฟ้าทลายโจรนะคะ ที่เราไปหามา ได้เยอะไหมคะ
พอ หอบนึ่งบ่ได้กองตัวอันว่า
เดี๋ยวเราจะทำการล้างแล้วก็ ตากแดดให้มันแห้งแล้วเราก็จะเอามาปั่นนะคะ เพื่อเราจะได้เอามาชงกินกับน้ำ
แม่ไปนะคุณไหว เนี่ยถ้าใส่กองใหญ่แค่อัน นี่หยัง ไป
ขายของขายของ <coughs> ไอคลิปอยู่บอกว่า
ขอให้ฟ้าทลายโจรก็ ทำไปพูด ว่าถ้ามันเต็ม
แน่